สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบขออภัยล่วงหน้านะครับถ้าช่วงไหนมีเสียงแหบหรือว่าเสียงขึ้นจมูกฟังไม่ชัดไปบ้างเนื่องจากมีอาการหวัดเล็กน้อยครับซึ่งปกติเสียงของแอดมินก็แย่มากอยู่แล้วจึงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์อดทนติดตามฟังกันมาตลอดและหลายๆท่านก็ยังได้กรุณาโพสต์ให้กำลังใจกันมาด้วยอ่านนะครับโดยเฉพาะที่ให้กำลังใจกันมาเนี่ยอ่านซ้ำหลายรอบเลยครับแต่ว่าไม่ได้แสดงออก สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรวม comment ต์ที่น่าสนใจของชาว BLINK เกี่ยวกับข่าวของ ดี เจ Snake ครับซึ่งไม่กี่วันก่อนหน้านี้หลังจากที่ถูกแฟนๆบางคนเข้าไปป่วนด้วยการขอให้เขาติดตามอินสตาแกรมของสมาชิกวง BLACKPINK ทุกคนไม่ใช่แค่ลิซ่าคนเดียว ดี เจ Snake ก็ตอบโต้กลับมาว่าเขาจะไม่ติดตามใครที่เขาไม่ชอบแล้วก็ประชดด้วยการเลิกติดตาม ไอ จี ของลิซ่าไปด้วยแต่เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองครับ ดี เจ Snake ก็ได้กลับมากดติดตาม ไอ จี ของลิซ่าอีกครั้งและก็ยังได้กดติดตาม ไอ จี ของ BLACKPINK Official ด้วยซึ่งมันก็ทำให้อุ่นใจได้มากขึ้นว่าการร่วมงานเพลงกันของ ดี เจ Snake กับ BLACKPINK มีโอกาสกลับมาสดใสได้อีกครั้งครับ
Wow.
ขอขอบคุณช่อง K-BUZZ เจ้าของคลิปต้นทางมาณที่นี้ด้วยนะครับและท่านสามารถเข้าไปรับชมคลิปต้นทางได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มฟัง comment ต์กันได้แล้วครับ ไฟเฟียน Blink Army comment ต์ว่าพวกนั้นบอกให้ ดี เจ Snake กดติดตามสมาชิกวงทุกคนและตอนนี้เขาก็เลยติดตาม account ของ BLACKPINK Official ดี เค and LISA comment ต์ว่าไอเดียดีนะเนี่ยเขาไม่ต้องการจะติดตามสมาชิกวงอีกสามคนเขาก็เลยติดตาม account ของ BLACKPINK แทนฮะฉันนี่มีความสุขเลยเพราะว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้กับพวก BLINK ปัญญาอ่อนที่ไปโจมตีเขาฉันรักคุณนะ ดี เจ Snake ฉันกำลังรอการร่วมงานเพลงกันของพวกคุณอยู่ Bollywood to BLACKPINK comment ต์ว่าลิซ่าเธอสะสมพวกดารานานาชาติเอาไว้มากมายเลยเพื่อให้มาเป็นฐานแฟนซูเปอร์สตาร์ลิซ่ารักนะจากอินเดีย Pastel Moonlight comment ต์ว่าโอเคชาวบล็องสำหรับตอนนี้สิ่งนี้เป็นโอกาสเอาตัวรอดแล้วอย่าไปทำลายโอกาสครั้งที่สองนี้อีกล่ะ ซี ซี comment ต์ว่าทีนี้ก็อย่าไปทำลายมันอีกล่ะยอมรับมันซะว่า ดี เจ Snake ชอบลิซ่าจริงๆ คุกกี้ เค วาย comment ต์ว่าในที่สุดฉันรู้ว่าพวกเขายังคงมีการร่วมงานกันอยู่แต่ฉันก็หวังไว้อย่างมากเลยว่าชาว BLINK จะสามารถทำใจยอมรับว่า ดี เจ Snake รักลิซ่าคนเดียวและมันก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วที่ ดี เจ Snake กดติดตาม อินสตาแกรมของ BLACKPINK Official พวกคุณก็หยุดกับเรื่องนี้กันดีกว่านะ เจมเลดี้ comment ต์ว่า เอาละชาว BLINK ตอนนี้ก็หุบปากไปซะ ก่อนที่มันจะทำลายทุกอย่างอีกครั้ง ฉันก็เป็นชาว BLINK ด้วย แต่ฉันจะไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นแน่ๆ Just Another Girl comment ต์ว่า ฉันอยากจะให้แจ็คสันหวังวง Got Seven และลิซ่าร่วมงานกัน หรือไม่ก็ลิซ่ากับแบมแบม พวกคุณทุกคนได้เห็นตอนที่แจ็คสันเต้นเพลงดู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 ร่วมกับทีมเต้นคินแจ๊สแดนหรือยัง แล้วเขาก็ยังตะโกนชื่อของลิซ่าด้วย โอ้พระเจ้า Got Seven กับ BLACKPINK อยากให้พวกเขาติดต่อร่วมงานกันมากจริงๆ ดี comment ต์ว่าไทก้าแรปเปอร์ชื่อดังชาวอเมริกัน แฟนเก่าของไคลี่เจนเนอร์ ก็กดติดตามลิซ่าด้วย
Wow.
อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ comment ต์ว่า พวกแฟนปลอมๆ บอกให้เขากดติดตามสมาชิกวงทุกคน แล้วเขาก็ตัดสินใจกดติดตาม account ของวงแทน แล้วก็แยกติดตามเฉพาะลิซ่า และตอนนี้ก็ต้องมาดูกันอีกครั้งแล้วว่า พวกชาวบล็องปัญญาอ่อนจะบอกให้เขาไปกดติดตามสมาชิกแต่ละคนอีกไหม You alright Justice Tang comment ต์ว่า ฉันละเบื่อหน่ายกับพวกที่ชอบบอกว่าแฟนกลุ่มจุ้นจ้านของลิซ่าน่ะปัญญาอ่อน และตอนนี้คุณเห็นกันไหมว่าพวกไหนกันแน่ที่เป็นปัญหาจริงๆ ลิซ่า is bae comment ต์ว่า มีคนดังระดับบิ๊กมากที่สุดคนหนึ่ง กดติดตาม ไอ จี ของลิซ่า และแฟนๆพันธุ์แท้ของลิซ่าก็ต้องเก็บเรื่องนี้ไว้แบบเงียบๆ เพราะเราไม่ต้องการให้เรื่องแบบเดิมๆ เกิดขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ฉันสาบานได้เลยว่า เราคงไม่สามารถจะคุยเรื่องนี้กันได้แบบเปิดเผยอีกแล้ว ลิส ออกทาวิโอ comment ต์ว่า ลิซ่าเธอเป็นสมาชิกวงที่ทรงพลังที่สุด เพราะว่าในแนวทางที่เธอเป็นนั้น มันทำให้เธอกลายเป็นคนที่ดังมากจริงๆที่นี่ ในอเมริกา เพื่อนๆ ฮัสยาพาร์ค comment ต์ว่า ดีเจสเน็กเขาเป็นคนที่มีน้ำใจนะ ฉันหวังว่าเรื่องเดิมๆแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต และตอนนี้ฉันแทบจะรอการร่วมงานเพลงกันของพวกเขาไม่ไหวแล้ว อาคาน่า สิบห้า comment ต์ว่า ฉันสาบานเลยว่าถ้าพวกกลุ่ม BLINK ปัญญาอ่อนทำลายโอกาสนี้อีกครั้ง คุณก็จะกลายเป็นกลุ่มแฟนที่แย่ที่สุดในเคป๊อปอย่างแท้จริง หรือแม้ว่าถ้าเขาต้องการแค่ทำงานกับลิซ่าคนเดียว ไม่ว่ายังไงมันก็ยังได้ประโยชน์กับแบล็คพิงค์ด้วย และฉันก็ยังจะพูดแบบนี้ แม้ว่าเจนนี่จะเป็นคนโปรดของฉัน ฉันก็ยังพลอยมีความสุขไปกับลิซ่าด้วย เพราะใครจะรู้ล่ะว่า บางทีเขาอาจจะร่วมงานกับวงมากขึ้นในอนาคตก็ได้ วาย จี and Big Hit Stand comment ต์ว่า โอเค ตอนนี้หวังว่าพวกชาวบล็องที่ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ จะไม่ทำลายโอกาสที่สองนี้นะ แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้ฉันมีความสุขอยู่ ราราลิซ่า เอ็ก อี comment ต์ว่า ฉันสาบานกับพระเจ้าเลยว่า ขอให้พวกชาวบลองเพี้ยนๆมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นด้วย ตอนที่ฮาวซี่นักร้องอเมริกัน กดติดตามแค่โรเซ่คนเดียว หรือว่าตอนที่นางแบบดังกดติดตามทุกคนยกเว้นลิซ่าน่ะ พวกเราเป็นแฟนของลิซ่าทำตัวกันยังไง แล้วในตอนนี้เมื่อในที่สุดแล้วไฟสปอตไลท์ได้หันมาส่องที่ลิซ่าบ้าง ก็ได้โปรดทำตัวเหมือนกับพวกเรา อย่ามาทำลายมันล่ะ ซาซาโชอิ comment ต์ว่า สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเพราะพวกชาวบลิงอายุ สิบสอง ขวบโจมตีเขา แค่เพราะว่าเขาไม่กดติดตามสมาชิกวงคนอื่นๆ คนพวกนี้อาศัยอยู่ในฟองการกระแทก ไม่เคยยอมรับความจริง และทนไม่ได้กับคำวิจารณ์ และหลังจากนี้พวกแฟนๆที่ชอบจับคู่คนดังก็จะตามมาอีก ปล่อยให้คนอื่นๆ เขาได้ติดตามคนที่เขาอยากจะติดตามจริงๆบ้างเถอะ นิตาไล comment ต์ว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะร่วมงานกับใคร ไม่ว่าจะเป็นทั้งวง BLACKPINK หรือว่าลิซ่าคนเดียว ตราบใดที่ยังคงเป็นวง BLACKPINK ฉันก็ยังจะสนับสนุนพวกเธอเสมอ คิตตี้แคท comment ต์ว่า ถ้าเขาจะชอบแค่สมาชิกเพียงคนเดียวจากในวง และอยากจะติดตามแค่เธอ ก็ปล่อยให้เขาทำไปเถอะ ทำไมเขาจะต้องมาติดตามทุกคนด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ใช่ชาวบลิง และฉันก็ติดตามลิซ่าแค่คนเดียว Rosie and Cookies and my parents comment ต์ว่า คนโปรดของฉันคือโรเซ่ แต่ฉันไม่แคร์เลย ถ้าจะมีคนดังมากๆเลือกกดติดตามแค่บางคน ขอเพียงแค่เธอเป็นสมาชิกของวง BLACKPINK ฉันก็โอเคแล้ว บันนี่ comment ต์ว่า ชาวบลิงควรจะมีความสุขและภูมิใจนะ หลังจากที่ลิซ่าเต้นเพลงตากิตากิ จนกลายเป็นกระแสโด่งดัง มีคนดูเป็นล้านวิว เธอก็เลยได้รับความสนใจจากโปรดิวเซอร์ใหญ่และซูเปอร์สตาร์อย่างดีเจสเน็ก เธอสมควรได้รับมันแล้ว มันไม่ใช่เพราะ BLACKPINK ที่ทำให้เขาได้รู้จักลิซ่า แต่เป็นเพราะลิซ่าต่างหากที่ทำให้เขารู้จัก BLACKPINK สำหรับวง เคป๊อปแล้ว มันไม่ง่ายเลยที่จะได้รับความสนใจแบบนี้ เพราะว่ามันยังมีการเหยียดเชื้อชาติอยู่มากมายในสหรัฐ แต่ลิซ่าเธอทำได้ สมมุติว่าถ้าเธอเป็นสมาชิกวง บี ที เอส ฉันก็จะยังรู้สึกภูมิใจในตัวเธออยู่ดี และมันก็ไม่มีอะไรผิด ถ้าเขาเลือกที่จะร่วมงานแต่กับลิซ่าคนเดียว เพราะว่า ดีเจ Snake เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย เขาทำเพลงแล้วก็เลือก partner ที่จะร่วมงานด้วย ไม่ใช่ วาย จี จบแล้วครับสำหรับ comment ต์ในคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ